สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ สืบเนื่องจากเราไปซื้อ ไม้ใบเข้าสวนนะฮะ ไปซื้อโชคเก้าชั้นด่างต้นนี้ แล้วก็ไปซื้อตัว อันนี้พอไปเห็นที่สวนเราชอบมากเลยก็คือนาคราชประทานพรหรือว่านาคราชนะครับเนี่ยอันนี้น้องเขาก็ตัดสดให้เลย <laughs> ตัดสดให้แบบนี้พร้อมรากนะแล้วก็ห่อสเปคน้ำมอสมาให้ อันนี้ก็500 บาทนะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูก ตัว นาคราชประทานพรนะครับ อันนี้เขาห่อด้วยสเปคน้ำมอสนะเพื่อป้องกัน ไม่ให้ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเนี่ยมันแดดร้อนก็เลยป้องกันไม่ให้ต้นไม้เราเฉานะฮะแล้วน้องเขายังแถมอโกนิมานะฮะอโกนิมาหรือแก้วกัญจนามาให้ด้วยโอ้น่ารักมากเลย นะท่านใดที่ <laughs> อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหรือแม่สายก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับ น้องเขาขายถูกมากเลย ทีนี้เราจะมาปลูกตัวอโกนิมาแล้วก็ ว่านนาคราชประทานพรนะครับ จริงๆมันสวยมากเลยนะนาคราชพ่นน้ำหรือว่านาคราชประทานพรเนี่ยนะฮะใบมันจะพลิ้วสูงแล้วก็อู้งามมากเลย เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจเราชอบนะฮะ วัสดุปลูกที่เราจะนำมาใช้ปลูกเจ้าอโกนิมาแล้วก็ นาคราชประทานพรนะครับ เราจะใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำผสมกับเพอร์ไลท์แล้วก็ใบก้ามปูครับ จะใช้ 3 อย่างเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ จริงๆน้องเขาบอกว่าใช้แค่กาบมะพร้าวสับแช่น้ำก็ได้แช่แค่คืนเดียวก็สามารถใช้ได้ แสดงว่าเราสามารถใช้เครื่องปลูกเป็นอะไรก็ได้ แต่ที่ผมเพิ่มเพอร์ไลท์คือจะได้มีลมแล้วก็โป่งกระถางเราจะได้เบาๆนะครับ มาเราคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะฮะ จริงๆให้ใช้ปุ๋ยละลายช้าอีกส่วนหนึ่ง แต่ผมก็ เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้หน่อยโตเยอะกว่านี้หน่อย เราถึงจะใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับ จะใช้กระถางใหญ่เลยในการปลูกเจ้านาคราชนะฮะต้นนาคราชประทานพรต้นนี้ ก็ใช้กระถาง8นิ้วสีขาวครับ แล้วก็นำดินที่เราผสมเนี่ยใส่ลงไปในกระถาง8นิ้ว อันนี้กระถางประมาณ8นิ้วนะฮะ แล้วก็วางต้นไม้เราลงไป แล้วก็กลบด้วย ดินที่เราผสมแบบนี้นะฮะ นี่เลย ก็ใช้กระถางใหญ่ไปเลยนะฮะ จริงๆมันเป็นตระกูลอะโลคาเซียนะครับ เจ้านาคราชประทานพรเนี่ยมันเป็นตระกูลอะโลคาเซีย ขยายพันธุ์ด้วยการใช้ไข่แล้วก็แยกหน่อจากต้นแม่นะฮะ หน่อสด อันนี้น้องเขาก็ตัดหน่อสดให้เลย นาคราชประทานพรเนี่ยครับ แล้วก็ กบ ดินอะไรให้เรียบร้อยครับผม แต่ต้นใหญ่เนี่ยสวยนะ ต้นแม่ผมเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยครับ จริงถ้าเราทำสวนต้นไม้เนี่ย ถ้าเรามีไม้ใบที่หลากหลายเนี่ย ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอยากให้ทุกท่านแบบว่าปลูกต้นไม้เยอะๆ นะ <laughs> ครับผม ไม่จำเป็นเฉพาะบอนสีที่เป็นกระแส แต่ไม้อื่นๆก็น่าสะสมเหมือนกัน ทีนี้เราก็มันจะมาปลูกอโกนิมาครับอโกนิมา อโกนิมานะฮะ หรือแก้วกาญจนาที่อโกนิมาเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากๆเลยนะอโกนิมาอึดทนแล้วก็แข็งแรงครับ แล้วราคาเอื้อมถึง ทุกท่านสามารถซื้อหาแล้วก็ได้เป็นเจ้าของได้ง่ายเลยอโกนิมาเนี่ยไม่แพง ถ้าเทียบกับไม้อื่นๆนะครับเหมาะกับเป็นไม้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาดินใส่ลงไปแล้วก็ปลูกต้นไม้ครับชิวๆวันนี้ อยู่บ้านกับบีบีครับส่วนซูนี่ก็เดินไปเดินมา อันนี้ก็จะเป็นยอดของอโกนิมาอีกต้นหนึ่งนะครับ แสงตะวันหรือแสงเงินแสงทองเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ มันมีหลายชื่ออยู่ ตอนนี้เราก็ปลูกกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็ทิ้งไว้ใต้ร่มใต้สแลนกรองแสงนี่แหละผมใช้สแลนกรองแสง 70% นะครับใช้สแลนกรองแสง 70% เพราะว่าจะได้ปลูกบอนสีด้วยแล้วก็ปลูกไม้อื่นด้วยรวมทั้งไม้ใบต่างๆที่เราเริ่มทยอยซื้อแล้วก็สะสมนะคือเวลาขายต้นไม้ในสวนได้ผมก็จะไปซื้อเข้าอย่างเงี้ย <laughs> เพิ่มเงินก็จะหมุนอยู่ไม่ได้เก็บออมเท่าไหร่มันเขาบอกว่าขายบอนสีได้เงินไปไหนหมด <laughs> ก็เนี่ยครับซื้อต้นนั้นต้นนี้เต็มไปหมดเลย ด้วยความที่เรารักเราชอบต้นไม้ชอบไม้ใบต่างๆมันดูแล้วมันสดชื่นมันมีเสน่ห์ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วส่วนน้ำเนี่ยเราก็ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องรดแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็รดหน่อยวันนี้VchaiBlogนะครับพร้อมด้วยบีบีนี่นั่งเฝ้าเป็นเพื่อนไม่ได้ไปไหนลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ